สวัสดี สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแจกผลมืดกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกผลมืด กันนะครับทุกคน ผลมืดนะครับนี่ผลมืด ผล dark นี่ผลมืด ผมจะแจกให้กับ พี่ผมนะครับในเกม Roblox M12 นะครับ ผมจะแจกให้ เพื่อนผมเอง ก็คือพี่ผมนั่นแหละ โอเคครับรอตอนเย็นนะครับรอตอนเย็น เดี๋ยวผมขอฟาร์มรอพี่ผม เอาเรือหายเอาไอ้มังกี้ มังกี้บ้า ก็จริงๆก็อยากใช้นะครับ ผมก็อยากใช้มากเลยแต่พี่ผม เนี่ยมัน ใกล้ จะถึง50แล้วที่มันจะเปิด พลังใหม่ เลยพี่M12 นะครับ พี่ M12 <laughs> คือชื่ออะ ชื่อเป็น12ข้างหลังอะชื่อหลังเป็น12ไม่นับ ปี กับโลกที่แท้จริง เอาใครดักไว้วะ วิ่ง ตุ้ม ใครอยากเล่นมั่งใครอยากเล่นมา ใครอยากเล่น ใครอยากเล่น ภารกิจวันนี้ คือ แจกผลปีศาจให้กับพี่เอ็ม เว้นนะตก อุ้ย เป็นอะไรไหม อุ้ยหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน หลบก่อน ทุกคนเห็นไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อยากลองร่วมบ่เขาร่วม ไปร่วม โอ้ดูดิ ยังมีเศษซากเลย ไปไหนวะ ดูดิยังมีเศษซาก เฮ้ยจูบได้ด้วยนะ อุ้ย ไม่หมดเลยอ่ะ ผลมิตินี่มาใหม่นะครับ ผลมิติมาใหม่ แล้วก็ผล บักอา ตัวนี้ขอ มัน เฮ้ย ใครก็ไม่รู้อ่ะ สมบัติอะ ใครเอาใครได้เหรอ ใครเอาใครได้ ใครเร็วใครได้เฮ้ย ไม่ ยังไม่ได้แจก ใครเร็วใครได้นะก่อน คนอังกฤษ ค้างแล้ว ไม่เป็นไร จะมีวิชาเลย รู้สึก เคลื่อนที่แบบช้ามาก จิบจิบจิบ จิบจิบ จิบจิบ ปิ้ว โอเค โอ้ อะไรกันเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ย โหกดอะไรไม่ได้เลย ขอ reset ก็ไม่ได้ ใครมาฆ่า
ไอ้โอ๊กไอ้ควายกูเฉย เข้ามาวะ
ออก PVP ขอ PVP ก็ขอ PVP ใครอยากเล่นด้วย ตู้มระเบิด ไอ้ตุ๊ก มันหายตัว
ฮัลโหล ฮัลโหลไอโอ๊กอะไอโอ๊กมันจะเล่นไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
รอไอ้กิจไหมรอไอ้กิจไหม จะรอไอ้กิจเปล่า เออรอไอ้กิจก่อนรอไอ้กิจ
อันนี้ไม่มี
มึงความไปรอในครัวไม่ต้องฟังเออ เออกูเห็นมึงวอร์มแล้วไอสัตว์กูว่าจะเข้าไปเล่นแรงเน็ตกูว่าไอ้บอกพวกกูอะ
เอ้า เฮ้ย นั่นไง คน
ใครมันควงกันไกลหรือควงอะไรวะกูได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กควงกันไกลไอ้เหี้ยเออ
อยู่นี่ มันอยู่นี่ ถอยมาแล้ว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว ก็เป็นเหมือนเดิม โอเคเน็ตเหมือนเดิม
ไอ้ที่เป็น skin ต้นไม้นะ
เน็ตเหมือนเดิม
ไอ้ต้นไม้สีไหนสีแดงหรือสีฟ้า บอกกูด้วย ไอ้สีฟ้าไอ้สีฟ้า
ไปมาทุกคน ฮึบชึ่ง วิดีโอยังอัดอยู่นะครับตอนถึงตอนเย็น
เอ้ยกูทำ Battle Pass ตานี้เอ้ย
ตอนเย็นอย่างเดียวตอนเย็นอย่างเดียว
อีกสองตากูจะได้ skin Phantom ใน Battle Pass แล้วโซล่าเหล็กอะโซล่าเหล็ก Phantom
ตอนเย็นตอนเย็นอย่างเดียวเดียว
ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวเว้ย แล้วก็เดี๋ยวกูจะดันให้
ตอนเย็นอย่างเดียวนะครับ
เอาไอ้มีดอันหนึ่งเว้ย
เพราะว่าพี่ผมเล่นวาโลอยู่
ล็อกหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาเอาสเปเตอร์ skin สเปเตอร์แล้วก็เดี๋ยวมาเอา
เล่นแบบไหนก่อนเลย
ออฟออฟ ออฟอันนี้ออฟไทไทที่ไทไทเทคเทคติเออเทคเทคเทคติที
ไทยเทคไทย
แล้วก็เดี๋ยว
เล่น เอานี่แหละดีละ
เออไม่ใช่น่ากลัวเฮ้ยกูอยากได้ไอ้นี้เว้ยมันเหมือนคุโรมิเลยไอ้เหี้ยโซลาเล็กอ่ะมันต่างกันแค่ไม่มีเอฟเฟกต์แค่นั้นเอง เออมันก๊อปกันมาไอ้เหี้ยแต่แบบ แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์เออ
เฮ้ยนี่มัน
แต่คุโรดีกว่าคุโรดีกว่านั่นเองแต่กูชอบมีดมันเว้ย
ตัวผู้หญิงเหรอ แบบนั้นทุกคนไปปะ
อ่าฮะ อ่า
ขอกำลังหัน
เชลิฟด้วยเชลิฟก็เหมือนคุโรเหี้ย
จึงมิ่งเลย
เออ
โอ๊ย ไม่ยอมให้เห็นอะไรแบบนี้
เอ้ยกูไปกินข้าวลอยโอเคเอ้ยกูไปรอไอ้กิจดีกว่า เออกินข้าวรอไอ้กิจดีกว่าเดี๋ยวกูตักข้าวมาแบบเอ้ยข้าวไม่เสร็จทีไอ้สัสกูลืมไปกูหุงไอ้เหี้ย
ไม่ดูอะไรหรอกเมื่อกี้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไร
เออ
อ้าว วับ วับไม่ใช่เลย
เมื่อคืนกูไปดูอีสปอร์ตฟนาติกแข่งกับทีมไม่ไป เอ๊ะแมวโคตรตึง ไอ้เหี้ยทีเอลเอ้ยฟนาติกเลย พูดถูก ไปดู
บ๊ายบายนะครับ